เอาละครับเรากลับเข้าสู่การแข่งขัน YBL ครับ เป็นคู่ Bangkok Storm ครับเจอกับ Bangkok Giants ครับ และนี่คือรายชื่อของนักกีฬาทั้งสองทีมครับ มาเปิดบอลครับเป็นบอลของเชียร่าก่อนครับ โอกา ส่งนายให้พี่พอครับแล้วตัวใหญ่ครับพี่พอ
ว้าวเปิดมาพอลเล่นดีเลยครับมีแต้มไวครับ
ลีโอส่งมาเอ้าแล้วเหมือนบอลจะ
อ้าวแล้ว shot clock หมดครับแล้วโอกาสหลุดมาแล้วต่อตอนผมมาแล้วต่อตอนโอ้โห เข้าระยะอันตรายครับตรงนี้ตอนได้ลูกโทษครับ
โหแสบครับตัวแสบครับตอสครับเก็บไป้ได้ครับ
โอ ผมมาแล้วครับ
โหลง
เรียบร้อยครับชัวร์มากครับเรื่องลูกโทษครับ
ยังจบไม่ได้ครับรีโอเก็บ rebound มาได้ครับ
เบี้ยวไปนิดเดียวครับน้ำหนักมันใช่แล้วครับ
ใช่ครับแล้วรีโอครับจังหวะนี้ข้างในเยอะมากครับจะขึ้นหรือเปล่ารีโอโอ้โห ลูกยากนะครับ4คนครับเมื่อกี้
โอ้
เฟดลงไปได้ครับ
ระยะกลางนี้ต้องไว้ใจลีโอครับ บอลอยู่ที่โอก้าครับได้ตั้งป้อม3คะแนนไม่ลงพอ rebound ให้แล้ว
โอก้า พอ
fade ยิงเรียบร้อยครับโอ้โหนี่พอดีครับ
โอ้โห เฟดลงไปได้ครับ
โอก้าเห็นแล้วยกยาวมาแล้วจุนมาเซฟได้ครับ
<laughs> จูนเซฟ2รอบนะครับแล้วส่งไปที่ลีโอครับลีโอเจอ2คนอย่างนี้ลีโอเล่นได้ไหมโอ้โห
เรียบร้อยเลยครับ
ทำได้ดีครับลีโอพัฒนาขึ้นทุกสัปดาห์จริงๆครับ <laughs>
นี่คือความสุดยอดของพี่ต๊อดครับ
น่ารักจริงๆครับ
แล้วดูก้าวโอ้โหยูโรมาสั้นครับแล้ว ซ้ำอีกทีเรียบร้อยครับขึ้นนำเลยครับใจแอนครับ
ก้าวทำได้ดีครับหลอก fake เก็บ rebound แล้วขึ้นได้อีกรอบหนึ่งครับ เปิดบอลมาที่9ครับลองจับ3เอา มาแล้วครับ ที่9เราครับเทียร่าเห็นพอตัดเข้าไปแล้วตัวใหญ่ที่สุดตอนนี้พอบอกไม่กลัวครับดึงตัวประกบได้3คนแล้วต๊อดโอ้โหโดนบล็อกไปครับที่ต้องเก็บบอลได้แล้วขึ้นซ้ำไปได้ครับ
ตีโต้ rebound เกมรุกและซ้ำตรงนี้สำคัญมากนะครับให้เกมไม่ห่างไปกว่านี้ครับ shot clock เหลือแค่4วิครับแล้ววินยิงไกลตรงนี้ไม่ได้ครับแล้ว rebound กันอยู่เป็นโฮมี่ โฮมี่ดึงออกมาเซตกันใหม่ครับแล้ววินสาดยาวมาที่เช เชต้องเล่นไหมเหลือ6วิแล้ววินเลื้อยเข้ามาฝากมาโฮมี่โล่งๆ
โอ้ย
เรียบร้อยครับ
มาแล้วครับโฮมี่ครับ
วินลากขึ้นมา โอ้มีโอกาสหนีห่างนะครับสำหรับใจแอนครับวินให้มาที่เช ฝากมาอีกทีแล้วคริสยิงระยะกลางเรียบร้อยครับ
โอ้โหมาแล้วครับ
ลันยาวแล้วครับ13-7ครับ
วินพยายามจะหาเพื่อนส่งครับมาที่คริสกลับไปที่วิน วิน fake ได้สวยงามครับหลอกได้ดีแล้วโอ้โห Euro step ลูกนี้เกือบได้ครับ มาที่โฮมมี่มันเข้ามือตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
โอ
แล้วจับ้ยิงได้2ไปเลยครับลูกนี้
เติมเต็มครับ จะให้พี่โมก คอสมาหลุดมาตรงนี้สะบัดมาเติมเต็มแล้วตั้งป้อมยิงลูกนี้เรียบร้อยครับ
เก็บไปได้ครับ2คะแนนครับเติมเต็มครับ
ช่องว่าง7คะแนนครับแล้วดูพี่วินเจอเติมเต็มครับ
ใช่ครับแล้วโมก
แล้วพี่โมกยกยาวให้เติมเต็มครับเติมเต็ม turnaround โอ้โหโดนกดเต็มใบเลยครับแล้วคืนมาที่บีมบีมคืนมาเติมเต็มเติมเต็มยังหาจังหวะไม่ได้ล้ออีกทีหนึ่งแล้วยิงมุมเดิมครับเรียบร้อยครับ
โอ้โห Replay ครับ <laughs> ปริน rebound บอลได้ครับแล้วพาบอลขึ้นมาด้วยตัวเองครับ จังหวะนี้พี่ปรินจะทำยังไงปรินดันเข้าไปครับแล้วขึ้นสวยงาม and one ครับลูกนี้ปรินครับ
หยุดไม่อยู่จริงครับใหญ่จริงครับพี่ปินครับ
เพิ่งลงมาก็สร้าง impact ให้กับทีมทันทีครับปริน มาที่9ครับ9เหมือนจะเห็นลีโอหรือเปล่าด้านซ้ายครับเหมือนจะยังไม่เห็นครับมาที่ปรินก่อนปรินเล่นเองเราเห็นลีโอครับในที่สุดครับ2คะแนนเลยไปหน่อยครับยังไม่ลงครับซ้ำอีกลูกหนึ่งยังไม่ได้ปรินขึ้นได้ไปแล้วครับปรินครับ
ตอนนี้เกม rebound โดนอมหมดเลยครับ วงในเป็นรองมากๆครับ
ลีโอครับพาบอลขึ้นมาด้วยตัวเอง ส่งยาวมาที่ปรินครับปรินข้าม1 2แล้วขึ้นครับเก็บไปได้ครับ
เอาไม่อยู่เลยครับตอนนี้ ไป10กว่าคะแนนแล้วครับ ลากบอลมาให้ตีโต้แล้วจ่ายมาตรงนี้โดนตัดบอลเลยครับตีโต้แล้วลีโอสังหารแน่นอนครับเรียบร้อยครับ ยาวๆครับ 23-11 ครับ
ตอนนี้เป็นจังหวะชุลมุนครับปรินทำยังไงมาที่ตอดยังไม่ได้ครับ เก็บบอลได้อยู่ครับติโต้1 2โอ้โหแล้วยัดใส่หน้าปรินไปได้ครับลูกนี้ฮะ
ลูกยากครับตีโต้ครับ
เก็บลูกที่2ยังไม่ได้ครับแต่ลีโอเก็บ rebound มาแล้วซ้ำลงไปครับแทนที่จะได้1คะแนนเป็นได้2คะแนนเอาแล้วแบงคอกไจแอนท์ครับคริสส่งยาวมาแต่เหมือนจะไม่รู้กันครับโมกไปแย่งมาได้ครับ turnover ไป turnover มาทั้งสองฝั่งครับพอเก็บได้ยังจบไม่ได้ครับตอนนี้ยังไม่มีใครทำคะแนนได้ครับแล้วก้าวส่งไปให้พี่เชที่รออยู่แล้วเชโดนลุมแต่โอ้โหข้ามมาได้ดีครับเชครับ จบคะแนนได้ในที่สุดครับ
เติมเต็มจะส่งเข้ามาครับให้พี่โมครับ สะบัดให้พอครับ คืนโมกแล้วเกือบโดนฉกไปแล้วเป็นเติมเต็ม เข้ามา floater สวยๆครับเติมเต็มครับยอดเยี่ยมครับ ช่องว่างลดลงมาครับแล้วดูก้าวครับเฮซิดึงออกมาเชตั้งป้อมเลยครับเรียบร้อยครับเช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 ครับ
แม่นมากครับU10ครับน้องเชครับ
แสบจริงครับเจ้าเชครับคุณแม่บอกว่าฝึกด้วยตัวเองไม่ต้องเข้า
อ่ะ
academy ครับ
เฮ้ย แล้วมีความแน่วแน่ขนาดนี้ครับเอาแล้วพอสปินเข้ามาสวยครับลูกนี้
โอ้โห สัปดาห์นี้พี่พอเล่นดีครับ
ใช้ร่างกายตัวเองเป็นเลยครับเหลือ10วินาทีสุดท้ายครับ มาที่วินครับกลับไปที่ลีโอแล้วเหมือนลีโอจะหาช่องว่างได้ดีครับโอ้โหจบไม่ได้ปรินรีวัตได้ดีเจอกับบิ๊กบอสครับ เก็บฟาวไปได้ครับ
แม่ ได้ฟาวครับ
เก็บไปได้ครับลูกแรกครับปริน ลีโอพาบอลขึ้นมาครับ มาที่9 hand off หรือเปล่าโอ้โหเรา fake hand off สวยครับลูกนี้ วาง2คะแนนแต่จบไม่ได้ครับปรินไปเก็บ rebound มาได้ขึ้นชิงแป้นลงไปครับ
ต้องบอกว่าเกม rebound บอลเกม second chance นี้เสร็จใจแอนหมดเลยครับ รีโอเปิดโหมดลุยเข้ามาวัดบิ๊กบอสแต่สะบัดมาให้ก้าวสวยๆก้าวลุยขึ้นมาแล้วโดนบล็อกครับ
ชุด free throw 2ลูกครับของ9ครับ
ลูกแรกเรียบร้อยครับ
แหมยังจบไม่ได้เหมือนกันครับปรินส่ง fast break มาที่ลีโอลูกนี้ง่ายๆครับจบไปได้
ทรงเกมสตอมนี้ยังหาแก่นไม่เจอเลยครับเกมนี้ แล้วเล่นกับบิ๊กบอส บิ๊กบอสโดนลุมอยู่ให้โอก้า โอก้า stop ยิงระยะกลางไม่ได้ครับ แล้ว rebound กันตรงนี้บอลอยู่ที่บิ๊กบอส บิ๊กบอสค้างตัววางเช็ดปั้นโอเคครับมา2คะแนนครับบิ๊กบอส
เก็บไปได้ครับ เห็นพี่ปรินวิ่งมารอครับปริน พักบอลไว้ที่9 9ข้ามผ่านมาโอ้โหเรียบร้อยครับ เก็บ2คะแนนไปได้ครับ9
แล้วบอลอยู่ที่ปริน ปรินฝากมาที่รีโอ รีโอควบแล้วรีโอควบเข้าเหลี่ยมนี้ฝากเล่นกับปรินเช็ดปั้น2คะแนนไม่ได้บิ๊กบอสก็โดนปริน rebound แล้วเช็ดปั้นลงไปครับ ไปยาวแล้วครับใจแอนครับ22คะแนน
บอลไปที่บิ๊กบอสครับ กลับมาที่ปรินหัวเราตัดบอลได้ดีครับวินโอ้โหลูกนี้สวยงามครับ กระวัวกลับมากันไม่ทันครับพี่วินเก็บไปได้ก่อนครับเหลือเวลาวิเดียวครับ และหมดเซตนี้ครับเปลี่ยนเป็นเซตที่2ของ quarter ที่3ครับ ยังไม่ลงครับพอเก็บ rebound ไม่ได้ครับไทส์ทำได้ดีครับ ในการแย่งบอลมาครับแล้ว 1-2 ขึ้นขวาไทส์โปรเฟสเซอร์ครับเก็บไปได้ครับ
สวิงมาที่ตอตรงนี้เลาะมา floater ไม่ได้ครับบอลอยู่ที่9 9ควบเร็วมาแล้วแล้วตรงนี้ดึงไป4ครับแล้วหยอดในให้คริสยิงเช็ดแป้นโล่งๆครับ แล้วตีโต้โดน steal ไปโดย9ครับ และ9ควบเร็วมา 9-1 9-2 วางและได้ฟาวล์
เก็บฟาวได้ดีครับน้องก้าวครับ
ต้องชมพี่ต๊อดลงมาป้องกันตลอดนะครับ
ยัง เก็บไปได้ครับลูกแรกน้องก้าวครับ
ตีโต้ให้เทียร่าและยิงเร็วเลยครับลูกนี้ก็ยังไม่ได้และ rebound กันตรงนี้คริสแย่งกับพออยู่คริสเก็บได้ไหมกลายเป็นเบอร์ที่ตีโต้แล้วก็เช็ดแป้นลงไปครับตีโต้ แล้วก้าวควบเร็วมาฝากมาที่ ไทส์ แล้ววางก็ไม่ได้บอลอยู่ที่พอ
ฟอล
คืนมาตีโต้ตีโต้ควบเร็วไปแล้วจ่ายตัดมาเทียร่า 1-2 เช็ดแป้นเรียบร้อยครับ
จบได้สวยครับน้องเทียร่าครับ จบไม่ได้บอลมาอยู่ที่พอครับส่งมาที่ตีโต้ตีโต้เห็นต๊อดวิ่งมาอยู่แล้วพี่ต๊อดเก็บไปได้ครับ
โอ้โหหลุดสักทีครับพี่ตอดครับ
ในที่สุดครับ
ตีโตลากมาเอาผ่านมา2สะบัดให้ตอดตอดล้อ baseline แล้ววางลูกนี้ไม่ได้ยัง rebound ได้ครับตอดฝากคืนมาตีโต้ตีโต้ลุยมาแล้วได้ฟาวล์
ตอนนี้ทางบ้านต้องส่งกำลังใจมาช่วยหน่อยแล้วครับตอนนี้สตอมครับ เก็บลูก2ไม่ได้ตีโต้ทำได้ดีครับเหลือเวลาแค่นี้ไม่น่ามีเวลาเล่นแล้วครับ และหมดเวลาไป quarter ที่3ครับห่างเยอะมากครับสำหรับเหลือเพียงแค่ quarter เดียวตามให้ทันครับ
พี่โมกลุยแล้วครับคืนมาที่ปริน ปรินแหวกมาแล้วก็มีเติมเต็มตั้งป้อม fake สวยและระยะกลางเรียบร้อยครับเติมเต็ม
เอาละครับทำแต้มได้เลยครับเปิด quarter มาสตอมครับยัด2ไปก่อนครับ วิน rebound มาได้ส่งยาวมาที่น้องเช เชจะเล่นยังไงกลับมาที่วินก่อนแล้วดึงช้านิดนึงครับมาที่เชแล้วเห็นโอกาสยิง3คะแนนครับ น้องเชU10เท่านั้นครับโอ้โหเดือดจริงๆครับ ลูกนี้ทางสตอมยังหาทางจบแต้มไม่ได้ครับ ต้องทำยังไงครับแล้วโดนตัดมาโดยวิน วินวิ่งยาวขึ้นมาเลยเจอกอบัววินจบได้ไหมจบไม่ได้ครับแต่โฮมี่มาจากไหนครับ rebound แล้วซ้ำลงไปได้ครับโฮมี่ครับ
โมกค้างตัวสะบัดให้กอบัวให้มา corner มีเติมเต็มไม่ได้ครับบิ๊กบอส rebound ดีขึ้นวางสวยงามครับบิ๊กบอส
ไปฉกมาเลยครับบิ๊กบอสเมื่อสักครู่ครับ จบไปดีครับ
โฮมี่ลุยเข้ามาวางใส่หน้าบิ๊กบอสแล้ว rebound ตรงนี้โฮมี่ไม่ไหวครับบิ๊กบอสเปิดยาวให้เติมเต็มเติมเต็ม fake หนึ่งทีแล้วขึ้นวางขวาสวยงามครับ
ทำได้ดีครับลูกนี้มุมสวยครับเติมเต็มครับเก็บไปได้ครับ ส่งมาที่โฮมี่ครับ โฮมี่เลี้ยงขึ้นมากลับไปที่ไทส์ มาที่วินและคริสครับลอง 2-2 ดูหูแล้วคมครับคริส
โอ้ คลิปนี้ระยะกลางแม่นมากครับ
ชัวร์มากครับ
ยังไม่มีมุมครับเล่นกับโอก้า โอก้ายังยิงไม่ได้ครับเอาตัวรอดได้ดีให้มาตีโต้ตีโต้ยูโรมาขึ้นวางไม่ได้บิ๊กบอส rebound สวยแล้วปั่นลงไปครับบิ๊กบอส โอ้โห rebound เกมลุกยาวจริงครับบิ๊กบอส
ตีโต้ได้สกรีนจากบิ๊กบอส ส่งยาวไปที่ corner ครับลูกนี้ลองเข้าในดูรินแต่ว่าจบไม่ได้บิ๊กบอสได้ฟาวจากปรินครับ วินเหมือนจะเห็นช่องว่างครับดึงตัวประกบให้โฮมี่ โฮมี่ cross ได้สวยงามเล่นเองได้ดีครับกลับมาที่ไทส์ ไทส์หาช่องให้เพื่อนครับส่งข้ามมาที่ corner แล้ววินหยุดยิง2คะแนนครับ
ชัวร์จริงๆครับพี่วินครับ step นี้สวยมากครับ พี่โมกครับจ่ายมาให้โอก้าโอก้าตั้งป้อมยิงเลยครับเรียบร้อยครับ ได้ตั้งว่างๆก็มีสกอร์ครับพี่โอก้า
บอลกลับเป็นของไม่เข้าใจแอนครับ วิน ส่งมาที่โฮมี่ลอง3อีกรอบหนึ่งเรียบร้อยครับโฮมี่ครับ
โอ้แกแม่นจริงครับโฮมี่ครับ โอ้เป็นU10ที่แม่นจริงครับอยู่โฮมี่
U10 เท่านั้นนะฮะ
เราต่อลูกนี้พี่โมกสวนคืนครับ3คะแนนครับเอาครับค่อยดูสนุกหน่อยครับ
แล้วไทส์ครับ The Professor ครับการเลี้ยงบอลของเขาไม่เป็นรองใครครับเราเห็นโฮมี่ที่ corner เอาอีกแล้วโฮมี่ครับ
เหมือนดู replay ครับ
อย่าให้เครื่องติด อย่าให้เครื่องติดครับคนนี้
แม่นจริงครับโฮมี่ ยิงลูกนี้ไม่ได้บิ๊กบอส rebound ให้บิ๊กบอสสะบัดออกมาให้โมก3คะแนนเรียบร้อยครับ มา ช่วงเวลาของ3คะแนนครับ
ยิงมายิงกลับไม่หยุดครับทั้งสองฝั่งครับ เหลือเพียงแค่1นาที20วิครับไม่น่าจะตามทันแล้วครับตอนนี้ น่าจะเป็นการเน้นการเก็บแต้มมากกว่าครับแล้ว9ครับเรียบร้อยครับโอ้โหตอนนี้ quarter นี้เซตนี้นี่ยิงลงกันรัวๆครับ
quarter 4นี่ยิงกันแม่นมากครับ
ใช่ครับ โมครับส่งมาที่ด้านซ้ายครับตีโต้ไปที่บิ๊กบอสบิ๊กบอสขึ้นเองครับแหมจบไม่ได้ครับแล้วซ้ำอีกรอบหนึ่งแต่ได้ฟาวไปก่อนครับ
ดู ดูแข็งแรงขึ้นด้วยนะครับบิ๊กบอส โอ้โหลูกโทษนิ่มๆเลยครับ ลีโอควบเองเลยแล้วยิงเร็วลูกนี้ได้ฟาวล์
เก็บลูกที่2ไม่ได้ครับลีโอครับ
ยังเล่นไม่ได้ครับแล้วสวิงมาโอ้โหโดนตัดบอลนี่ครับ
เฉยังบอลมาได้ครับ
พี่เช ลุยมาแล้วเชขึ้น fake หมดแล้ว fadeaway highlight ครับ แสบจริงครับเชครับ
เอาครับ 3.8 วินาทีสุดท้ายครับ โค้ชน่าจะอยากไปดึง play สุดท้ายให้ได้แต้มก่อนจบเกมครับแล้วโดนพี่เช steal ครับ แล้วยิงโอ้โห พี่เชครับเกือบ จะยิงแทบจะ half court shot ครับแล้วก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับเกมนี้ครับ ค่อนข้างขาดครับ69-45 ครับ จบไปเป็นที่เรียบร้อยครับ